แล้วจังหวะนี้โอ้โหคนดู สวยโอ้โหรัวจัดก็ดูหนึ่งร้อยนะครับผมดูร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้าหรือเปล่านะครับผมดู สวยๆเลยนะฮะคอมโบนี้โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมดู และมันสูตรจริงนะฮะนินจาแรคคูนนะครับผมดู โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะก็ดูนะครับผม เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนินจาแรคคูนนั่นเองนะฮะก็มาดูนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมกับทุนหนึ่งร้อย นะครับผมดูก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชม let's go นะครับผมดูมายังไงนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะคุณดู เอาแล้วนะฮะยังไงคนดูนะครับผมดูเคด้วยไปนะครับผมดูแล้ว A มาสามตัวนะครับผมท่านผู้ชม Y มานะครับผมดูสวย แล้วจังหวะนี้โอ้โหคนดู สวยโอ้โหรัวจัดก็ดูหนึ่งร้อยนะครับผมดูร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้าหรือเปล่านะครับผมดู สวยๆเลยนะฮะคอมโบนี้โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมดู และมันสูตรจริงนะฮะนินจาแรคคูนนะครับผมดูโอ้โหหนึ่งนาที กำไรมาเฉยนะคนดูโคตรสวยโคตรโหดและโคตรจะปัง แต่ไม่โคตรจะพัง <laughs> แค่นั้นแหละครับคนดูมาเถอะวะ เอาละนะฮะยังไงคนดูเพิ่มเบ็ดหน่อยละกัน อือหือแต่ก่อนเพิ่มเบ็ดมันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นะคนดู มาเถอะวะมาเถอะวะท่านผู้ชม เรื่อยๆชิวๆนะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน เอาอีกแล้วนะครับผมมาดูบิ๊กวินไปดีครับผมโอ้โหจะอลังการไปไหนเนี่ยครับผม โคตรจะสุดและโคตรจะโหด และโคตรจะปังนะครับผมมาดู มาเดี๋ยวเพิ่ม bet กันหน่อยละกัน bet สิบบาทไปเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชม เอาอีกแล้วนะครับผมมาดิ เกือบจะโบบาแล้วนะ แล้วยังไงคุณดูวายหกตัวครับผมดอกนี้อือหือคูณสองสี่สิบห้า แล้วมาอย่างนี้โคตรสวยโคตรอลังนะครับผมดูโอ้โห คูณสามสองร้อยสองบาทนะครับผมดู โบบากันไปบึ้มสวยล้างกระดำอีกทีโอ้โห โคตรสุดคนดู โบ๊ะสวย มันต้องอย่างนั้นแหละนะครับผมคนดูคอมโบนะโหดๆสวยๆ เขาจะตึง <laughs> มันโหดเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคนดูโอ้โหสุดจริงนะฮะ โหดปีนะครับผมคนดูแค่นั้นแหละนะครับผมท่านผู้ชม และมันสุดจัดนะครับผมท่านผู้ชมสุดจริงอะไรจริงนะฮะคนดูโอ้โห คอมโบแบบนี้แหละที่ผมชอบนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม <laughs> มือมับเอ็กชาร์ดก็ดูบึ้ม แค่นั้นแหละเขาดูบึ้ม ขอสวยๆเลยแล้วกันนะครับผมดู เน้นๆกันไป นินจาแรคคูน มาเถอะวะเขาดู มาแบบโหดๆสวยๆเลยละกันนะครับผมดูห้าร้อยนะครับผม super mega win นะครับผมดู โคตรจะตึงและโคตรจะโหดและโคตรจะปังนะครับผมดู <laughs> ดูดิรัวจัดเลยวันนี้ โอ้โห รัวจริงคนดูโอ้โห หวานเจี๊ยบท่านผู้ชม มันหวานเจี๊ยบจริงๆนะฮะคนดูโอ้โห สุดจัด แล้วมันสุดจัดดอกนี้โอ้โหสี่ร้อยสี่สิบ รัวจริงไหมคนดูโคตรรัว โคตรโหด โคตรตึงโคตรอรัง โคตรปีโมเยลนะครับผมดู <laughs> เต็มกราฟไปดีครับผมนะฮะสำหรับนินจาแรคคูนนะฮะวันนี้ก็ถือว่าโคตรของโคตรคุ้มแล้วนะครับผมดูทุนหนึ่งร้อยแตกพันเก้านะครับผมกำไรพันแปด โคตรจะสุดเลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสวัสดีครับ